บางท่านบางทีเปิดปลากระป๋องใช้นิ้วสอดเข้าไป แล้วก็งัดเปิด บางทีอาจจะเกิดบาดนิ้วเราได้ครับ แต่ผมมีวิธีที่เปิดแบบปลอดภัยครับ เดี๋ยวรับชมครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องวิชัยมงคลนะครับ เราเปิดปลากระป๋อง บางทีเราใช้นิ้วเรางัดเนี่ยครับ บางทีขอบของปลากระป๋องบาดนิ้วเราได้ครับ แต่ผมมีวิธีที่งัดหรือเปิดปลากระป๋องเราเนี่ยครับ เราจะทานเนี่ยครับ อุปกรณ์ของเราก็มีช้อนครับ เราเอาช้อนเราใส่เข้าไปในนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็งัด พอเรางัดขึ้นได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ย้ายครับ ย้ายฝั่งมาแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ เราก็ดันขึ้นเลยนะครับ อ่าทีนี้ปลากระป๋องเราก็เปิดได้อย่างสบายครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ